Hello welcome สวัสดีค่ะ พบกับเกมในช่อง SG Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ไม่ใช่อาหารเสริม ไม่ใช่โลชั่นบำรุงผิวหรือสกินแคร์แต่อย่างใดวันนี้จะมารีวิว เครื่องหนีบผม บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือจะพูดก่อนเลยว่า เกมเป็นคนแบบผมอยากอยากโศกมากจะเห็นได้ชัดเลยเห็นป่ะแบบ คือแบบหยิกหย่อยอร่อย ก็เลยต้องแบบจัดเซตจัดทรงหน่อยเวลาออกไปข้างนอกจะได้ไม่เป็นเพิง จะได้ไม่ฟูฟ่องระยองใย วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องหนีบผมตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ตะแดนตัวนี้นะคะ le'sasha I style wind and slim ตัวนี้เอามาบอกต่อแล้วกันเผื่อใครที่จะตัดสินใจซื้อตัวนี้นะ อืม ก็มันก็จะมาในรูปแบบกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในเลย ตัวกล่องก็จะเป็นแบบ อ่ะอย่างตัวตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าสกรีนนูนแล้วเป็นสกรีนฟลอยด์ ตะแดนเห็นปะเออ ในนี้ก็จะมี เครื่องหนีบผม เครื่องหนีบผม เอาไว้ก่อน ก็จะมี ใบเสร็จการซื้อแล้วก็ใบรับประกัน เขาเรียกว่าอะไรคู่มือการใช้เหรอ อ่า คู่มือการใช้อุปกรณ์อยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็ข้างในกล่องก็จะสกรีน le'sasha นั่นแหละ อ่ะ คือรูปทรงคือแบบ โอเคเลย ถนัด ถนัดมือ ถนัด ถนัดมือมาก เนี่ย ไม่ว่าจะ การ การเข้ามุม การล็อก การอะไรเงี้ย คือถนัดมือมาก ตัวอันนี้เป็นเซรามิกแล้วเป็น ช่วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ผมไม่เสียนั่นแหละ โอเคเลยแหละ แล้วก็มีไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาถึง สองร้อยยี่สิบ ก็คือปรับได้ ห้า ระดับนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็มาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็มาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ นะคะ สายคือแบบดี สามร้อยหกสิบ องศา หมุน สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าใครมีที่เกี่ยวกับโต๊ะเครื่องแป้งหรืออะไรก็คล้องไว้ง่าย ไม่ต้องเอาเข้ากล่อง ตลอด จะได้ง่ายต่อการเก็บต่อการใช้นั่นแหละ ตรงนี้ก็เขียนว่า iStyle นี่สีขาวสวยนะ สีขาวน่ารักมันเป็นขาวออกแบบขาวมุกๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสกรีนลายแบบฟุ้งฟิ้งเนาะ อืม นั่นแหละ สองถึงสาม เมตรนะ ตัวปลั๊กก็รองรับไฟบ้านเราอะแหละ อืม มาดูวิธีการใช้เดี๋ยวเกมจะหนีบผมก็เอาความความร้อนคือใช้ทุกทีก็คือใช้ สองร้อยยี่สิบ เลยก็คือเปิดไป สองร้อยยี่สิบ มันก็จะขึ้นไฟแดงๆ เห็นไหม นั่นแหละ รอสักแป๊บหนึ่ง ตัวตัวเครื่องถือว่าร้อนเร็วนะ แผ่นความร้อนนะถือว่าร้อนเร็ว อืม ระหว่างรอเครื่องร้อนเรามาแบ่งผมกันก่อนดีกว่า อุปกรณ์ที่จะเตรียมหนีบผมก็มีแค่หวี แค่นี้แหละ เพราะเกมแบบหนีบแบบ หวีให้มันแบบคลายคลาย ก็หวีไปก่อน ระหว่างรอเครื่องมันร้อนนะคะ ด้วยเพราะเรากินฮอร์โมนด้วยแหละมั้ง อืม ด้วยด้วยเพราะกินฮอร์โมนกินอาหารเสริมนู่นนี่นั่น มันก็เลยทำให้ผมเราเส้นเล็กแต่โดยส่วนตัวนี้ชอบนะ ดูแบบ ดูเป็นผู้หญิงผู้แหย่งอะไรอย่างนี้ดี เออ หวีผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งหัวเลย แบ่งเสร็จก็เอายางมัดผม เก็บส่วนที่เรายังไม่ตั้งก็ตั้งเงง อ่ะ จากนั้นก็มาหวีแบ่งก่อน เห็นไหมเพื่อนๆเห็นปะ แบ่งเอาผมมาไว้ข้างหน้าให้หมดเลยง่ายต่อการหนีบ แต่จะมีทริคหน่อยๆให้ผมเราแบบเวลาเราหนีบผมให้ผมเราไม่แบนไม่แบบไม่ไม่รีบอ่ะ ตอนนี้เครื่องร้อนละ ร้อนเร็วเนาะ อืม ถือว่าร้อนเร็วอยู่ อ่ะ เริ่มหนีบกันเลยดีกว่า
นี่เลยจ้ะ หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือ เนี่ย มันคือเข้าล็อกพอดีเลยนะ เข้าล็อก แล้วตรงนี้มันก็จะมี เห็นปะมันพอดีองศานิ้วเหมือนเขาอ๋อก็ก็ถือว่าออกแบบมาดีอะ
มันก่อน เราก็หนีบ พอหนีบเสร็จแล้วก็ เสยขึ้นมา ใช่แล้วแล้วก็เสร็จละ ผมเราก็จะพองขึ้น นี่ อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับ อีกเจ้าเครื่อง le'sasha ตัวนี้นะคะ มันสั้นๆแล้วกันเนาะ iStyle เจ้า iStyle ตัวนี้ถือว่าข้อข้อดีของมันเนาะ จะมาพูดว่า ร้อนเร็ว มีที่จับที่แบบถนัดมือคือแบบ องศาองศาของนิ้วมือคือถนัด ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางนิ้วเห็นไหม เป็นที่วางนิ้วคือมันล็อกพอดีเลย ฝั่งนี้ก็ล็อกพอดีเหมือนกัน ระหว่างนิ้ว ก็ถือว่าโอเค สาย หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีที่แขวนให้ถือว่าดี ความร้อนปรับได้ถึง ห้า ระดับเนาะ แล้วก็ส่วน feedback ในการใช้เหรอ รู้สึกว่า ผมตรงแบบเป็นธรรมชาติอะเข้าใจปะมันไม่ได้แบบ ตรงแด่วแบบ อืม ทางทางที่ความร้อนก็ เยอะนะ สองร้อยอง สองร้อยยี่สิบ องศา ความร้อนถือว่าเยอะนะ แต่ อืม โดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัว คือแบบมันยัง มันยังมีเครื่องหนีบที่มันตรงได้กว่านี้ คือแบบร้อนได้กว่านี้อะนั่นแหละ คือแต่ถ้าถามว่า อ่ะ เอาไปวัดไปว่าแบบผมไม่ชี้ฟูอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง อืม แต่ข้อเสียมันมีคือ ก็อย่างที่บอกแหละ ผมตรงในระดับหนึ่งไม่ได้ตรงแบบตรงมาก อืม แล้วก็อีตัวพวกเนี้ยแอบกินผมอยู่นะ กินผม กินผมเลยแหละ เออ ถือว่ากินผมเลยก็คือแบบ ไม่ชอบเท่าไหร่ อืม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องอะไรอีก ถนัดมือไหม จับถนัดมือเนาะ อืม ในราคา หนึ่งพัน โดยประมาณตอนนั้นซื้อมาในประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ อ่า เต็มสิบให้สัก หกถึงเจ็ด คะแนนก็พอ อ่ะ อืม เพราะเราเป็นคนชอบแบบผม ผมแบบ มันมีแบบยี่ห้ออื่นที่แบบผมเงาและถูกกว่านี้อ่ะ อืม มันมีเครื่องหนีบยี่ห้อหนึ่งที่แบบผมเงาได้กว่านี้อีกอ่ะ อืม ส่วนตัวนี้คือยังไม่เงาพอใน ใน ในเรนจ์ราคานี้แล้วแบบเป็นของแบรนด์ที่แบบได้การยอมรับเยอะอ่ะ อืม นั่นแหละ ก็เลยว่าโดยส่วนตัวไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ นั่นแหละก็ ก็เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่จะซื้อ le'sasha ยี่ห้อ เอ่อ รุ่น iStyle ตัวนี้นะ ประกอบการตัดสินใจก็ฝากไว้ให้ได้คิดด้วยนะคะ ก็ใครจะซื้อก็ลองไปพิจารณาดูเป็นคลิปพิจารณากันแล้วกันเนาะ อืม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มัว <laughs> แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย